สวัสดีครับผมท็อปสงขลานะครับวันนี้เปลี่ยนมาดูเครื่องรางกันบ้างนะครับ วันนี้ผมได้เช่า เครื่องรางมานะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับของหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ เดิมๆเลยนะครับ พร้อมใบฝอยพร้อมรูปถ่ายนะครับ เป็นเบี้ยนะครับ ที่ นิยมหายากและแพงที่สุดของหลวงปู่เจือนะครับจะดูยังไง ราคาเท่าไหร่นะครับ เชิญรับชมในคลิปนะครับ วันนี้นะครับพามาดู เครื่องรางนะครับ ที่เห็นตรงหน้านะครับเรียกว่าเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัด นครปฐมนะครับ เป็นเบี้ยแก้ ที่นิยมที่สุดและแพงที่สุดของหลวงปู่เจือนะครับ เป็นเบี้ยแก้ตอกโค๊ต สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แบบตอกโค๊ตนี้จะมีแค่รุ่นเดียว และตอกโค๊ตนะครับสองตัวแค่ด้านละหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งข้างเป็นตัวนะอีกข้างหนึ่งเป็นจอจานนะครับมีหัวขึ้นไปนะครับ สันนิษฐานว่าจอจานนะครับ ย่อมาจากนามของท่านนะครับหลวงปู่เจือนะครับ ลูกนี้สวยสมบูรณ์นะครับไม่ผ่านการใช้ มาพร้อมใบฝอยนะครับใบคาถาและรูปถ่ายของท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกล้องนะครับส่องโค้ดให้ดูนะครับ โค้ดนะครับต้องตอกเล็กๆนะครับคมๆโค้ดฝั่งนี้นะครับ เป็นจอจานนะครับ ม้วนหัวขึ้นไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโค้ดตัวนะนะครับ นะมีหัว มีของเก๊นะครับมากมายเต็มสนาม เรานะครับต้องดูลักดูความเก่าให้เป็นด้วยนะครับ ลักเก่าได้อายุนะครับตามซอกมีแดงๆ เนื่องจากลักเขานะครับ หลายสิบปีนะครับจึงมีการหดตัวนะครับ หดไว้กับเชือกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกลางแดดนะครับ ลักนะครับแห้งนะครับเก่าได้อายุ นะครับมีเหลือบแดงๆนะครับ พุทธานุภาพนะครับของเบี้ยแก้นะครับของหลวงปู่เจือนั้นมีสรรพคุณร้อยแปด ครอบคลุมทุกด้านนะครับ ป้องกันสิ่งชั่วร้าย และแก้เหตุร้ายให้กลับกลายเป็นดีนะครับ มีนะครับคำล่ำลือในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับป้องกันคุณไสย ต่างๆนะครับ ใครสนใจลูกนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทรับประกันแท้ทุกกรณีครับ